สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะปลูกฟักทองครับ
วันนี้
อ๋อวันนี้พี่โมจะมาปลูก ฟักทอง
โป๊ะเราจะปลุกกัน
ต้องใช้ช้อนกันหยิบเม็ด แล้วก็นี้คือเม็ด
เอง
ไหน
ฟักทอง
ให้เพื่อนดูด้วยอ๋อเม็ดฟักทอง
ก็มีอันนี้
ใครซื้อมาเม็ดฟักทองอ่ะ
นโมเอง
ไม่ใช่ป๊าป๊าเหรอ
อันนี้
อันนี้คือแผงไข่
ตอน ตัก ตักด้วย
อ๋อ แผงไข่เดี๋ยวเราจะเอามาทำอะไรลูก
นี่ตัก
เอามา
เอาดินใส่นะ
ใช่เอาดินใส่
นี่ นี่ก็เป็นดิ
ดินเรือ
นที่ซื้อมา
เอามาเอาแบบนี้
นี่ อ๋อเฮียโมจะใส่เลยเหรอครับ
ใช่
โอเคเดี๋ยวป๊าป๊าหลบให้อ่ะค่อยๆใส่ลงไป
นี่
เฮียโมเทเลยก็ได้นะ
จริง
ได้ค่อยๆทำอ่ะ เอ๊ะ <laughs> อ๋อนะโดนอยากช่วยเฮียเหรอ
ตักปั๊มใจ โอ้โหหมด โอ้โห
เดี๋ยวป๊าช่วย
เยอะมาก
นะโดนทำอะไรก็ได้นะลูกอย่าหล่นนะลูก หล่นป๊าตีนะ
เน่หมดแล้ว
เออ ใช้มือได้ลูกแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปล้างมือครับ อันนี้เป็นแผงไข่ เขาเรียกว่าแผงไข่ ที่เราซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ
ไอ้อะไรอยู่ป้า
เราก็ใช้ด้านล่างรองพลาสติกนะครับ
หนูไปตั้งอะไรมาเนี่ย
รองน้ำได้เขาก็จะช่วยเก็บน้ำได้
ป้าอันนี้อะไร
เป็นถุงมือลูกแต่หนูทำเลอะ
นี่ เก่ง
อ๋อแข็งๆนะเขาเรียกว่ากากมะพร้าวสับไหนชูสิ ไหนดูซิ ใช่ไหมใช่กากมะพร้าวสับไหมนี่
ดี ได้
ดินเนาะ อาจจะเป็นหินนะลูก
เอา ป้าอันนี้กี่ถุงมีกุ กินไหน
นั่นดนทำอะไรอ่ะลูกไม่ช่วยเฮียเอาดินใส่ หลุมปลูกเฮียโมเอาใส่มากกว่านี้หน่อยนะลูก
ไอ้
ใช้เยอะนะ ณดนเดี๋ยวโล่นลูก
เอาไปถึง เอาดินใส่ แข็งไข่
แล้วเดี๋ยวเราเอาเม็ดฟักทองไปแช่น้ำสักครู่แล้วก็ เดี๋ยวให้ เฮียโมช่วยหยอด
งั้นจะ
ดนทำอะไรนะดนยืนได้ขี้เหร่มากเลยลูกเดี๋ยวหล่นลูก
ไม่ได้อยากให้ป๊าแกะอันนี้ไป
ก็มีใต้ปะ
ป๊าอันนี้กี่ถุงมีกุ กินไหน
นั่นดนทำอะไรอ่ะลูกไม่ช่วยเฮียเอาดินใส่หลุมปลูกเฮียโมเอาใส่มากกว่านี้หน่อยนะลูก
ไอ
ใช้เยอะนะ ณดนเดี๋ยวโล่นลูก
เอาไปถึง เอาดินใส่ แผงไข่
แล้วเดี๋ยวเราเอาเม็ดฟักทองไปแช่น้ำสักครู่แล้วก็ เดี๋ยวให้ เฮียโมช่วยหยอด
งั้นจะ
ดนทำอะไรเนี่ยดนยืนได้ขี้เหร่มากเลยลูกเดี๋ยวหล่นลูก
ดูอยากให้ป๊าแกะอันนี้ไป
ก็มีไตป่าด้วย
แช่น้ำก่อน
เฮียโมต้องทำเองสิลูก
ก็มีไตป่าด้วย
เพราะเฮียโมอยากเป็นคนปลูกเองนะลูก นโมก็ต้องปลูกเองนะ เฮียโมเขาอยากปลูกฟักทองเขาพูด2 วันแล้วครับ
เอามีไม้ด้วย
กากมะพร้าวสับลูก อาจจะเป็นกากมะพร้าวสับ
ใส่
อาปาตู้แต่หน่อย
นี่ครับ
ป้าตำมิน
ก็ให้เดี๋ยวให้เฮียโมเขาเติมดินให้เต็มไปเรื่อยๆแต่ซองหนึ่ง
อากันตำดินหนู
ขั้นตอนการปลูกจำนวนเม็ดเขาก็บอกอยู่นะครับ
ก็บอกหนูครับ ก็บอกหนู
อันนี้ซองหนึ่ง
ก็บอกหนูให้ต้อง
ไม่แน่ใจว่ามีกี่เมล็ดเดี๋ยวจะลองแกะกันดู
ปั้นปั้นปั้นโก้โก้โก้ปั้นปั้น
อะไรปั้น
ก็ ไม่ต้อง ปั้นดินด้วย
จริงๆเขาไม่ต้องปั้นเลยลูกเขาไม่ใช่ทรายปั้นนะลูก
มันคือดิน
เป็นดินปลูกครับนี่ครับทำการแกะซองแล้ว พี่โมก็เทลงไปได้เลยลูกเทลงไปใน
นี่มันติ
ถ้วยได้เลย
โกนะ
ค่อยๆเทนะลูก
อุ้ย
เห็นไหม
มันเป็นเม็ดสีม่วง
ค่อยๆเทครับ ตอนนี้เม็ดเขาอาจจะชุบยาฆ่าเชื้อรามาด้วยนะ เดี๋ยวเราจะใช้ช้อนตักแล้วใส่ลงไปในดินนะลูกโอเค ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปล้างมือนะ ไหนป้าจับที่หมดยัง
มัน ไม่ออก ยัง
ด้วย
อุ้ย
ใช่ จริงๆ ถ้าแช่เอาไว้1คืนนี่เม็ดอาจจะงอกเลยนะลูก เดี๋ยวป้าจับสิหมดยังครับ
มาแล้ว
หมดแล้วครับ นี่ โอเค นี่ เราแช่ไปก็เป็นประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเราจะเอาช้อนคนสิลูก เดี๋ยวเราจะแช่ประมาณ ขอสัก5นาทีเนาะ รอไหวไหมเฮียโม ไม่ไหว
เบาๆลูกเบาๆลูก
<laughs> โอเค
แบ่งกัน
ให้น้องกับเฮียโมก็ค่อยๆใส่
เด็ก
เฮียโมก็ใส่ทีละต้นลูก หลุมหนึ่งหลุมจะขึ้น1ต้น ใช้มือก็ได้
ตกนี่ก็
เอาโอเค อย่าเพิ่งกบนะ เอาไว้อย่างเงี้ยแหละ เฮียโมใส่ไปอีก
ดีหลัง
ให้น้องตัก
ค่ะ
ใช้มือหยิบได้เลยเฮียโม
เม็ดเดียวลูกเม็ดเดียว
ก็
เดี๋ยวเราไปล้างมือครับ เก่งมาก เก่งมากเฮียโม เอาเร็ว
ดินกินก็ใหม่ไปแล้ว
เม็ดลูก เม็ดแตงโมลูก นี่
ว่าจะแตงโม
เอ้ย เม็ดฟักทอง ก็พี่โมบอกจะปลูกแต่เม็ดแตงโมทุกวัน
เม็ดเดียวลูกจะได้เม็ดเดียว ทีละเม็ด
เฮียโมใช้นิ้วหยิบได้เลยครับ
เม็ดเดียวลูก หนึ่งเท่านั้นหนึ่งเอาหนึ่งลูกหนึ่ง้
โอ เดี๋ยวเราจะมานับกันด้วยนะว่ามีทั้งหมดกี่เม็ดนะ
เอาหนึ่ง แล้วโดน อันนี้มีแล้ว
เข้าปากน้องแล้ว
แล้วโดนอันนี้มีแล้ว
ดินเข้าปากน้องแล้ว มือน้ำโมโดน อะไร กินไม่ได้นะ ตอนนี้ต้องเอาไปล้างนะ ใช่ ใช้มือไปเลย เก่งมาก
เก่ง
ฟักทองอันนี้ เบิร์ดเคยปลูกนะครับ ประมาณนี้นะ แต่ไม่แน่ใจยี่ห้อนะ ได้ลูกอยู่นะครับ ปลูกง่ายอยู่ ได้ลูกกินอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยได้ปลูก
ดีเอีย
ก็เห็นนโมอยากปลูกครบไหมครับ อุ้ยเกือบเลยอะ แผงหนึ่งมี30ฟอง ฮิโมนับสิ มีทั้งหมดกี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
อืม
6 7 8 19 20 21 22 23 24 25 26
นักหนูจะ
โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือการกบเม็ดนะลูก ต้องให้เม็ดเขาอยู่ในดินนะ พี่โมกบไปเลย ใส่ลงไปเยอะๆเลย ใช่ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเม็ดเขาลอยนะ
เขารออยู่เผื่อตาย
เขาลอย รากเขาก็จะลอยลูก เนี่ยตักเต็มๆเหมือนน้องเนี่ย น้องเก่งมากเลยน้องดนเนี่ย
สีน้ำ
ถ้าเป็นสีม่วง
ใช่
ไอ้ก็สีน้ำก็มันได้แต่ก็มัน สีน้ำสีก็ ไปได้เองไป
โอ้ เห็นไหม โดน ณดลบอกว่า ถ้าโดนน้ำนะ เดี๋ยวเม็ดเขาก็จะลอยไปเลยใช่ไหม
ได้
โอ้ <laughs>
ไปลงคอ
ลงไปลงคลองนะ
คือ ถุงให้เราปลูกจนโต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 ถึงกับเป็นต้นใหญ่ได้ ใหญ่มากเหมือน
ใช่ ปลูกมีลูกเลยนะ ทำไปเล่นไป
ก็มีดอกไม้ออกมาเต็มมากเลย
ใช่ เขาจะออกดอก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดอกสีอะไรนะ ดอกต้นฟักทอง
ก็
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสำคัญเหมือนกันนะครับ ก็คือการอะไรเฮโม เขาเรียกว่าอะไรครับ
การรดน้ำ
ใช่ การรดน้ำ อันนี้ก็คือขั้นตอนสำคัญเหมือนกัน เราก็รดน้ำให้ชุ่มเลย ใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะ ผมว่าเดี๋ยวเมล็ดก็จะงอก นี่ โห น้องโมตั้งใจรดน้ำมากเลยลูก ถือสายยางสูงๆหน่อยครับ สายยางจะหนักหน่อย ถ้ารดน้ำชุ่มเนี่ยแผงไข่ข้อดีของแผงไข่ก็คือเขาจะช่วยรักษาความชื้นได้นะคะ แล้วก็วันที่ต้นไม้เขาเมล็ดพืชเนี่ยงอกเนี่ย เราก็สามารถฉีกแผงไข่เนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยไปปลูกได้เลย ใช่ไหมเฮียโม เฮียโมเคยปลูกนะ
ใช่
โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วครับเฮียโม
สวัสดีครับเดี๋ยว
วันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลงานของน้ำโม
วันนี้เดี๋ยวค่อยเจอใหม่นะครับ
ครับ อนันต์นครับ สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายได้เร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย